สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับรอก่อน สวัสดีครับรอก่อน สวัสดีครับ เฮ็ดหยังนี่ ขี่รถบึ้นบ่ นางเฝ้าขาใหญ่ นางเฝ้าขาใหญ่เล่น อยู่กันสองคนแม่ลูก โอ้โป่งใหญ่ใส่ให้ป้ากับลุงมั้งไหม ใส่โป่งใหญ่นะโอ้โห โอ้ถึกป้ากับลุงแท้บัดนี้ กำลังดื้อ กำลังขี้ดื้อขาใหญ่เฮา มามาเล่นหิมะ มาคุยกับป้ากับลุงแล้วมามานั่งรถบึ้นแล้ว โอ้เห็นอย่างดอก ปกเลย โอ้ใส่ใส่ให้ป้ากับลุงเบิ่งด้วย เฮ้ ใส่โป่งใหญ่บ่นี่นะโอ้โป่งใหญ่เลยครับป้ากับลุง มักเล่นคืออย่างนี้ลูกโป่ง มันแตกโป่งมันเห็นอะไร ฮะ มันแตกโป่งมันดังอะไรปัง ปังว่าไหมอีหยังอันนี้นะ อีหยังอันนี้ โป่งว่าไหม โป่งเว้ากัน โป่ง โป่ง เออโป่ง ลูกโป่ง ใส่ลูกโป่ง แตกโปะเลย อืม แตกโปะใส่เอาทีบ่ ฮะโอ้โอ้ นั่งลงป้ากับลุงบ่เห็นนั่งลงโอ้ โอ้ด่าขี้ดื้อน่ะ <laughs> อยู่กันสองคนแม่ลูก นี่ละหมู่ <laughs> เป็นเทิงหมู่เป็นเทิงลูก เป็นเทิงแม่บ่นี่ แม่บ่ได้ค่ะ อ่ะรักกันก่อนรักก่อนรักกันก่อน อือหือคุณอันรักแม่ จุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บก่อน โอ้โอ้ ขาใหญ่เป็นหวัด พอดีอากาศเย็นเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แดดก็เลยเป็นหวัดฮะ เนี่ยบ่ได้ไหมอันนี้นะไหมจะให้ป้ากับลุงบ่ได้ยินนะนะป้ากับลุงเบิ่งอยู่นะ ป้ากับลุงสิบ่ได้ยินสวัสดีครับ เอาที่สิติดบ่แม่เฮ็ดให้เด้อ เว้าบัดนี้น่ะแม่ เอิ้นแม่ก่อน เว้าก่อนแม่
แม่
พ่อ
ปะ
นี่ เอิ้นเอิ้นกันเอิ้นอะไร เร็วๆเอิ้นแม่ก่อนแม่ปินยังปล่อยเอิ้นก่อน เอิ้นเอิ้นแม่ก่อน แม่ อ่ะให้เว้าแม่
แม่
พ่อ พ่อ
แม่
เอาเว้าซะละ
แม่
อย่าซุนมันดูมันสีดัง จะให้ป้ากับลุงรำคาญนะป้ากับลุงเบิ่งอยู่ เข้าใจบ่เอาเว้าวันนี้ไหน ถ่ายคลิปวันนี้นะ นี่ยังไง อันนี้นี่น้อยบ่นี่บ่ อยู่ในกล้องอันนี้น้อยบ่ นี่ใหญ่บ่อยู่บ่ หืมใช่สวัสดีครับแม่ติดไมค์นะสวัสดีครับแม่วันนี้ สวัสดีครับ
แม่
นี่ นี่ดื้อนะเป็นยังก่อ เป็นยังเมื่อกี้นี่ฮะ โป๊ะเลย โอ้รถอีหยังพาเอลทีปิ้นว่ะ บ่ รถพาบักลาปิ้นบ่ ใส่ปิ้นใส่ บายรถอย่างนั้นฮะ หืม รถหยัง ขะใหญ่เอ้ย ใส่พอเด้ ใส่พอได้พอไปใส่พอ
นี่
นี่พอ ใส่สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนเด้ ในหูหู ใส่หู หูปากอันนั้นนะหูเด้ ใส่หู ในหูหั่น ในตา บ่เล่นบ่ได้ไม่แม้นแนบอันนั้นนะเฮ้อเออบ่เฮ็ด ในตา ตาอยู่ในตา
ตา
ปากในตา ในผม ผม
อืม
บ่เอา บ่เล่นไม่แม่แม่ผู้น่ะเบิ่งเฮือนผู้ใดเขียนนะ ผู้ใดเขียนใส่ ฮะ เดี๋ยวทีบ่รู้เรื่องมึงน่ะได้ปากกากับดินสอ เขียนใส่แต่เฮือน เขียนใส่แต่เฮือนเต็มเลยพู้นน่ะ จะน้อยพอได้ทาสีให้เอวไหมล่ะนี่ ผู้ใดเขียนใส่ตีเปียบ่ ให้แม่ปิ้นเปียบ่ ไปบ่ไปตัดผมแง่นนี้ ไปตัดผมแง่นเนาะ เอลทีครับ
นี่
ใส่นี่ไปตัดผมแง่นเนาะ
นี่
ฟังแม่ปิ้นเว้าไปบ่ไปตัดผมแง่นนะ ไปบ่ แง่นแง่นก็ไปบ่ ไปตัดผมแง่นเนาะนี่เนาะไปตัดผมแง่นนี่เนาะ
แม่
ที่เอาไหมนี่ บ่เอาบ่เอา ไปเล่นข้างนอกปะ แดดอ่อนละปะ พาขาใหญ่ออกมาเล่นข้างนอกบ้าน ขาใหญ่เอ้ยหันมาไหม หันมาเบิ่งป้ากับลุงแม่ ใจ
แม่
มากใช่มาก พาขาใหญ่ออกมาเล่น ข้างนอกตอนนี้แดดอ่อนแล้วก็เลย
แม่
พาขาใหญ่ออกมา
แม่
หือ มากบ่ ฮึขี้แอะเด้อลงบ่ได้เด้อ ขี้แอะเด้อ เงยขึ้นไหมแล้วป้ากับลุงบ่เห็น ครับ อีหยังถึกปากนะ เจียบ่ใครยังเป็นหวัดครับป้ากับลุง โอ้ เฮ็ดหยังจังซั่น สิมาเอาน้ำลายให้แม่กินบ่ แพงเด้ มดกัดแล้วบ่หั่นน่ะ ใส่มดกัดใส่ให้ป้ากับลุงเบิ่งดู ใช้ใช้เบิ่งแม่ตั้งกล้องกันเด้อ แม่ตั้งกล้องกันเด้อ โอ้ติงสั่นดึดๆๆแน่จักหน่อยเด้อป้ากับลุงนั่นน่ะ แม่ตั้งกล้องกันเด้อ อืม อืม อ่ะคุยกับป้ากับลุงมานี่ โอ้ อุ้มบ่ไหวแล้วเด้เป็นบ้าวแล้วเด้ป้ากับลุงเอ้ย ใส่เบิ่งดูเล็บมือเบิ่งแม่เบิ่งดู เล็บมือยาวแล้วบ่เบิ่งมาแตบเบิ่งดูแตบให้ป้ากับลุงเบิ่งเด้อ ป้ากับลุงเบิ่งอยู่หั่นเด้อ แตบแตบให้ป้ากับลุงเบิ่งเด้ออู้เล็บยาวแล้วครับป้ากับลุงใส่ป้ากับลุงแม่น่ะ ตัดออกเนาะมันสิมีขี้แอะเนาะ มันสิมีหนอนนะลูกเนาะ อย่าติงอย่าติงอย่าติงครับอืม มันสิมีหนอนเล็บยาวเราต้องตัดออกเข้าใจบ่ อืมอย่าติงวันนี้น่ะอย่าติงแม่ ตัวคนตัดเล็บ คันผู้ใดจ้งเล็บยาวมันสิมีหนอนเด้อ เราต้องตัดทิ่มเด้อ เข้าใจบ่ อือ ครับมันเด้ออือยังไง ดีมันมีหนอนเห็นบ่ แอล ที ไว้เล็บมือยาว มีหนอนเวลา แอล ที กินนะเข้าปากมันสิลงท้องเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ อือ ต้องตัดทิ่ม เบิ่งเด้อถ้าเบิ่งแม่แตบเด้อ อย่าติงแม่อย่าติงแม่อย่าสั้นแม่ขานะ ใส่เกิบ แอล ที เกิบ แอล ที อยู่ใส่ ใส่เจิบ เจิบเด้ ตัดทิ่มเด้อ บ่ซั้นมันสิมีหนอนเด้อ เดี๋ยวที่สิกินข้าวนี้แล้วก็ลงท้องนี้ ท้องเอลทีก็สิมีโอโอะล่ะบัดนี้ เข้าใจบ่มันสิมีหนอนลงท้อง เล็บยาวต้องตัดทิ่ม อย่าปากอย่าปากอย่าปาก อย่าปากกับลุงเบิ่งอยู่นะ เห็นบ่ปากกับลุงครับ เบิ่งเบิ่ง แม่เห็นหนอนนี่นะเบิ่งดูนี่ นี่ นี่ตัดทิ่มเด้อหนอนเด้อ เฮ็ดหยังวะนี่ โชว์น้ำลายใส่ฟันนาทียิ่งกันปากกับลุงมันดูฟัน ยิ้มยิ้มฟัน โอ้ฟันเล่มน้อยๆคือฟันหนูนี่ บ่ อย่าติงเด้อ เคี้ยวเอ้ยเอวคือกัน เล็บน้อยน้อยกำลังทอน ฟันน้ำนมกำลังออกของไอแอล จะน้อยที่เอวก็เลิกแล้ว นั่งเล่นท่าเอื้อยพร้อมบ่ นั่งตัดเล็บ <laughs> นั่งตัดเล็บค่ะใหญ่ อย่าติ่งเด้ออย่าติ่งเด้อ อย่าติ่งเด้อนอนสิเข้าปากเด้อเข้าใจบ่ ใช่นี่ นี่ไปใช่นี่พ่อ ยามเอื้อนพอก็เอื้อนพออยู่ ยามเอื้อนนี่ก็เอื้อนนี่ ส่วนหลายสินี่นี่นี่แต่ว่ายามให้บอกพอก็เว้าพอ เว้านั่นนั่น พอโอ้ย อย่ายันไหมล่ะ ปานเพื่อนผู้น้อยเด้อเดี๋ยวนี้ ยันหมู่ หงายหลังทวนหล่นละ บอก หงายหลังทวนหล่นละปะเห็นอะไรเกือบล้มเนาะแต่เมื่อกี้มีล้มเนาะเด้ ล้มเนาะเด้ ใส่เกือบเอาทีเอาเกือบมาใส่เด้อย่างเล่นเด้ อย่างเล่นก็สิลงขี้ตมเพราะว่ามันมีขี้ตม บ่เด้ ยิ้มไปใส่ขี้ตมจุ๊บกันไหมคะอยากเล่น เปิดนะยอมเบิดเอิ้นกันแม่ เอิ้นแม่ก่อน แอะเออแอะบ่เล่นขี้แอะ ขี้แอะมันสิถึกเท้าเอลทีขี้แอะถึกมือเอลที แล้วทีก็เข้าปากนี้ เข้าใจบ่ จุ๊บปะ จุ๊บปะ แพงปะ แพงแม่ปิ้นบ่รักกันก่อนเร็ว รักกันก่อนเร็วรักกันก่อน รักก่อนรักก่อน เอ้ยแอลก็ไปโรงเรียนก็บ่ค่อยได้ถ่ายเอ้ยแอลเลยเอ้ยแอลมาค้ำ โอ้โอ้โอ้ ไม่หยังวันนี้ไม่หยัง ปะพาปะกับลุงหยางเล่นสวนปะ ปะ โคกน้องนาเฮากะ หญ้าขึ้นเต็มเลย พุ่นละถ้าเบ้านิพนธ์มาพุ่นละจังตัด หญ้ากันยาวไวไว ต้นอันนี้พี่น้อง ใหญ่แฮง ข้าวเดียวใหญ่ล่ะ ทางหน้าบ้าน น้ำไหลเซาะออกหมดแล้ว ประตูยังพันได้เฮ็ดเลย <laughs> ยังบ่มีเงินเฮ็ดเลยบ่ค่ะใหญ่ มากโอ้เวลาเอามากบ่ซะ อันนี้สิเป็นสวนเก่าของน้องปิ่น ยังบ่ทันได้มาเฮ็ดกับสวน เอาเบี้ยมักนัดมาตั้งแต่ ประเทศลาวก็ยังพันได้ปลูกเลย หญ้าคาใหญ่ มะนาวเห็นว่ามาก เห็นว่ามากเอาบ่ เอาบ่มากอะ เฮ็ดหยังบัดนี้ เฮ็ดหยังบัดนี้ หือ ครับแมวให้เด้อ เอาที่ได้มะนาว หือ มะนาวของ เอาเอาเอาถือกล้องแม่ มะนาวของคุณลุงผู้กำกับ เอ เค Channel นำเสนอ เพิ่นเอามาฝาก อย่ากัดเด้อ ขมเด้อ ขมใส่ปากเลยเด้อ ใส่มากให้ป้ากับลุงเบิ่งไหม ใส่มากนะ มากครับป้ากับลุงอันดะป้ากับลุงกินบ่ครับอันดะเอ๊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 ะกินบ่ได้ กินบ่ได้ กินบ่ได้ย่างเล่นหน้าบ้านกับขาใหญ่ย่างเล่นกับขาใหญ่ครับป้ากับลุงมากินฮอดขาใหญ่เด้อยากเห็นขาใหญ่คลิปนี้สิลงคลิปเรียวๆเลยให้ป้ากับลุงเบิ่งขาใหญ่เนาะเนาะไปแล้ว โอ้โหโอ้โหล้มแล้ว ไปเอารองเท้ามาใส่ก่อนปะคันแนวที่สิเล่นน่ะ นานลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น เปื้อนแล้วเอลทีบ่ใส่เจิบเห็นว่านขี้แอะบ่ โน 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 เด้แอะแล้วบ่เอาบ่นี่ขี้แอะแล้ว เนี่ยบ่ได้ไปไปเอาไหมไปไปเอาไหมเห็นว่ามันขี้แอะนี่นะไปไปล้าง ไปล้างอยู่เฮือนไปยังปะเมื่อล้างเด้อเปิดน้ำล้างเด้อปะไปเปิดน้ำล้าง แล้วดื้อแล้วบัดนี้มันสิบาดสังกะสีปะปะอีแม่ปิ้นพาเมื่อล้างปะเมื่อล้างน้ำเนาะลุงเนาะเมื่อล้างน้ำเล่นอยู่เฮือนเนาะใช้ขาใหญ่ได้ยังเกาะได้ยังให้ป้ากับลุงบังดูโอ้ขาใหญ่ได้มากยังมะนาวครับ กินบ่เห็นอะไรส้มเห็นแล้วน่ะเฮ้โอ้นี่มากบอกป้ากับลุงไหมเว้าไหมเว้ากันบ่กัดได้ขมได้ ให้ป้ากับลุงมาไหมมากเว้าไหมมากโอ้ส้มบ่ทันได้กินส้มนะคุณนะอืมเห็นอะไรส้มอ่ะเอาที่กินบ่กินบ่แม่ปาดให้ กินบ่ปาดจ้ำเกลือกินบ่ขมขมผู้ใดพากัดกินเปลือกมันบ่เล่นท่าแอวจะได้ไอแอวก็เลิกแล้วนานทีมแล้วนานทีมแล้วตกแล้วในนึงเข้าเห็นแนวกินท่าเอ้ยเนาะเด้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 ปากับลุงเบิ้งนี่นะปากับลุงเบิ้งแอวทีขี้ดื้อก็หั่นนะกอดไว้จังสิขี้ดื้ออะไรเนาะสวัสดีค่ะ เลิกโรงเรียนแล้วล่ะครับพาน้องเก็บมะนาวที่หน้าสวนมา เอาให้น้องให้น้อง ขอบคุณครับไปเหี่ยวกันแม่พูดน่ะพูดน่ะขี่นอนน้องแห้งพูดน่ะเลิกโรงเรียนมาหรอก คุณครูให้เฮ็ดหยังก็เอาเสื้อสีดำไป
คุณครูจะให้แม่ใส่ใส่เสื้อรีไซเคิลแม่
หัวคือหยอง
แม่มื้ออื่นแต่งหน้าเบาๆนะจิ๊บจิ๊บแต่งหน้าเบาๆจะได้ไปใส่ชุดรีไซเคิลแล้ว
บ่ใส่สุดแม่มีเสื้อสีดำไหมมาให้เยอะ
เหรอไม่ใช่
เดี๋ยวมานี่ก่อนมาคุยกับป้ากับลุงก่อน บ่มีดอกในคืนนะ
ไม่ใส่อะ
ทางใต้มือมาเบิ่งฟันเด้อ <laughs> เบิ่งสาวเขียวบอกนี่ ฟันน้องที่เอี่ยวล้นทิ่มซื่อๆเด้นี่ฟันน้ำนมฟันบ่แมงเคี้ยวบ่แมง อันนี้กำลังออกนี่ อันใต้นี่ออกขึ้นแล้วนี่
อันนี้น้ำ เอ๊ะ
<laughs> ทีมจะเอื้อยนั่นน่ะ ตาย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  นะคิดฮอดน้อง น้องก็คิดฮอดเอื้อยบ่มีหมู่เด้ อยู่กันสองคนแม่ลูกเอื้อยก็ไปโรงเรียน
แม่เช็ดจมูกให้หน่อย
เช็คมุกน้องน้องเป็นหวัดเลย
สนุก
สนุก <laughs> ยาวก็ลืมบอกนะ ป้ากะลุงว่าน้องที่เหี่ยวคือน้องปิ้นมาสัก โครงหน้าน้องที่เหี่ยวบ่คือ ก็สิ น้องปิ้นว่าคือพอ น้องเอลทีนะที่เหี่ยวนะโครงหน้าคือพอเอลทีก็คือพอที่เหี่ยวตอนยังน้อยนะคือพอแห้ง ใหญ่มาพอมันมีผม กะหน้าเริ่มเปลี่ยน เอาฝากช่องให้ไหมเมื่อกี้นี่น้องว่าฝากช่องให้เลย
อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปิ่นน้องทีเอลและน้องเอลที
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
ฟันหล่อ